สวัสดีค่ะบักสะบ้ามือสองค่ะ
สวัสดีค่ะ
แอลค่ะ
น้ำค่ะ
ค่ะ วันนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเดี๋ยวเรามาดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดกระเป๋าเน้นแบรนด์กีฬานะคะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปล็อต SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคาค่ะลูกค้าจ๋าราคา 6,644 บาทนะคะ น้ำหนัก 16.61 กิโลคิดเป็นกิโลค่ะลูกค้าจ๋ากิโลละ 400 บาทนะคะจำนวนใบขออนุญาตประมาณการ 25 ถึง 30 ใบตกต้นทุนต่อใบค่ะลูกค้าจ๋า220 บาทนะคะ อ่ะไม่แน่ใจว่าลูกค้าฟังทันหรือเปล่า อีกรอบค่ะลูกค้าจ๋าถุงนี้ในราคา 6,644 บาทนะคะ ตกต้นทุนต่อใบค่ะลูกค้าจ๋า220 บาทนะคะ เป็นแบรนด์ทุกใบจะน้ำจ๋า
ใช่ค่ะ
แบรนด์ทุกใบ
อ่ะ
ตั้งแต่ใบแรก
ใบสุดท้าย
ยันใบสุดท้ายนะลูกค้าจ๋าแบรนด์ก็ว่าได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใบแรกของหนูเป็นเป้ค่ะพี่แอลค่ะ เป็นเป้สะพายหลังเลย เป็นของไนกี้ลูกค้าจ๋าเป็นของไนกี้นะคะ แบบนี้ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูเรื่องแบรนด์กันนะคะ
อ่ะ
อันนี้เป็นของ Adidas จะน้ำจ๋าเป็นเป้เหมือนกัน มีทั้งใบเล็กใบใหญ่ค่ะลูกค้าจ๋ามีแบบว่าสามารถสะพายได้ตั้งแต่กลุ่มผู้ใหญ่นะลูกค้าจ๋าสามารถสะพายได้เลยนะคะ
ค่ะ
หลากหลายโทนสีวัยรุ่นวัยทำงานวัยกลางคนแต่ว่าเป็นแบรนด์ล้วนจะน้ำจ๋า
ค่ะ
อาจจะมีเป็นแบรนด์โซนบ้านเขาบ้างเล็กๆน้อยๆอุ้ยแต่ว่าเลิศแท้
เลิศเลย
สีชมพูชมพูค่ะน้ำจ๋า
อ่ะพี่แอลเราคาดคนละทางแต่เราคล้ายๆกันนะของ Adidas เหมือนกันนะคะ
แบบสายก็มีปรับให้ด้วยนะ อันนี้วัยรุ่นได้เนาะนักเรียนนักศึกษาได้
ใช่ค่ะ อ่ะได้
นะลูกค้าขนาดไซส์ก็มีค่ะนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะ ใครชอบงานแบรนด์งานกระเป๋านะคะลูกค้าจ๋าต้องหมวดนี้นะคะ เน้นเป็นงานแบรนด์กีฬาค่ะลูกค้าจ๋ามีทั้งเป็นเป้มีทั้งเป็นสะพายข้างนะคะ มีมาหมดค่ะลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ ในนี้นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าอาจจะมีเป็นคล้ายๆกับผ้าค่ะน้ำค่ะแต่ว่าใช่ค่ะอาจจะมีค้ามาบ้างนะคะลูกค้าจะมีค้ามาบ้างนะคะ
ถุงผ้า อุ้ย พี่อันนี้น่ารักมากเลยอ่ะ
วันนี้ก็ไนกี้
พูม่าค่ะ
ไนกี้ อันนี้เป็นของไนกี้จ้ะแมนแมนน้ำค่ะเวลาห่อโคงห่อข้าวนะลูกค้าจะสามารถใช้งานได้นะคะ
ค่ะ อันนี้น่ารักมากลูกค้าจ๋าสายมินิมอลเลยนะ
ได้เลยอ่ะ
ใบนี้นะคะลูกค้าจ๋าน่ารักมากนะคะ เป็นของพูม่านะคะ
ใช่ค่ะแบรนด์ถือว่าหลากหลายค่ะลูกค้าจ๋าใส่เที่ยวได้ใช้งานนะลูกค้าจ๋าใส่โน้ตบุ๊กใส่เอกสารทั่วไปได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
นะคะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำนะเราขายดีแล้วมาใหม่ด้วยจะน้ำจ๋ามาไม่เยอะด้วย
ใช่ค่ะ ออกมาสดๆร้อนๆเลย
ลูกค้าจ๋าหมดปัญหานะว่าต้องเป็นแบรนด์กี่ใบไม่แบรนด์กี่ใบถุงนี้แบรนด์ทุกใบค่ะลูกค้าจ๋านำเข้าจากงานยุโรปโดยตรงด้วยจะน้ำจ๋าเราแบบว่าเอาไปจับต้องได้นะ
ค่ะ
สามารถเอาไป test ได้ซื้อไปใช้งานเองก็ยังได้ค่ะลูกค้าจ๋าเพราะว่าถุงนี้ในราคา 6,644 บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้เป็นของ Reebok ค่ะลูกค้าจ๋าอันนี้คือดีมาก เป็นกระเป๋านักเรียนได้เลยนะ ถ้าโรงเรียนที่ไหนไม่ได้ fix เรื่องว่าต้องสะพายกระเป๋าโรงเรียน สามารถเอานี้เป็นกระเป๋านักเรียนได้เลยลูกค้าจ๋าเพราะว่าเขามี safe หลังด้วยลูกค้าจ๋าตรงเนี้ยเป็นโฟมนุ่มๆนะคะ safe หลังน้องๆได้นะคะ เวลาใส่ของหนักๆนะคะอุ้ยดีมากลูกค้าจ๋าหรือว่า
ใช่ค่ะ สามารถใช้งานได้ประมาณเกือบ30 โล
โอ้ หรือว่าจะใส่เป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ออกกำลังกาย อุปกรณ์เดินป่าอย่างนี้ก็ได้นะคะลูกค้าจ๋าน่ารักมากนะคะ Reebok
ใช่อุ้ยแต่ว่าใบนี้เท่มากค่ะน้ำค่ะเป็น
ค่ะ
soft แบบว่าแบบอะไรนะกันแบบว่าเวลาสะพายหนักๆเหมือนของน้ำเลยอะ
อ่ะ
อันนี้ใบนี้เป็นของ Adidas สีแดงค่ะน้ำค่ะอุ้ยเท่จังค่ะน้ำค่ะ
ค่ะ น่ารักเลย
อุ้ยได้เด้เวลาเราไปเที่ยวสักประมาณ 2-3 วัน
อ่ะได้
ใส่เสื้อผ้าสักตัว2ตัวนะคะลูกค้าจ๋าชิ้น2ชิ้นได้เลยนะคะเรื่องโทนสีก็มีค่ะไม่ได้การันตีนะลูกค้าจ๋าว่าใบใหญ่จะกี่ใบใบเล็กกี่ใบกันลูกค้าจ๋าอันนี้ขออนุญาตประมาณการ
backpack backpack ค่ะ
ค่ะนะคะลูกค้าจ๋าถุงนี้ จำนวนชิ้นจำนวนใบขออนุญาตประมาณ 25-30 ใบ
ค่ะ
อาจจะได้เยอะกว่านั้นก็ได้อาจจะได้น้อยกว่านั้นก็ได้เพราะแต่ถุงเราไม่ได้การันตีจะน้ำจ๋า
ค่ะ
ขออนุญาตคิดเป็นโลโลละ400 บาทนะคะ
ตัวนี้เป็นของ Nike นะคะลูกค้าจ๋ารุ่น Just Do It นะคะลูกค้าจ๋ามีใครสาวก Nike ไหมลูกค้าจ๋า Just Do It นะคะตัวนี้นะคะมีสกรีนตรงนี้นะคะเก๋มากลูกค้าจ๋าน่ารักค่ะใบเล็กๆน่ารักค่ะลูกค้าจ๋าเหมาะกับแบบว่าออกจากบ้านแบบน่ารักน่ารักไปช้อปปิ้งนะคะแนะนำนะคะลูกค้าจ๋าใครชอบเป้นะถุงนี้นะคะลูกค้าจ๋าเป้ค่อนข้างเยอะนะคะใครชอบเป้สามารถ
ใช่ค่ะ
F ถุงนี้ได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะใบนี้ก็เป็นของ Nike ค่ะ
อ่ะ
Nike ตามมาติดๆค่ะลูกค้าจ๋า Nike ก็จะบอกว่าเยอะๆนิดนึง
พูมาก็มาค่ะพี่แอลจ๋า
โอ้น้ำค่ะ
ค่ะ
จิ๋วมากอันนี้เป็นแบรนด์ของอีหยังก็คือค่ะ อันแบรนด์ของลิงเห็นไหม
คลิปลิง
คลิปลิงนะลูกค้าจ๋าอุ้ยน้ำเหมาะมากสำหรับคน
คลิปลิงต้องมีโอ้นี่สัญลักษณ์ค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
ลิงอมนิ้วนะคะ
เป็นลิง ใช่ค่ะโอ้เขาแต่ว่าเขาไม่อมนะน่ะเขาไม่อม หรือว่าเขาจะอมดี
พูมาต้องยัดให้เขาอม
อ๋อไม่เขาไม่อยากอมค่ะน้ำค่ะ เขาไม่อยากอมนะน้ำจ้ะอ่ะเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่แบบว่าบ้านเรารู้จักนะลูกค้าค่ะบ้านเรารู้จักคนแบบว่าถนัดเรื่องกระเป๋านี่จะรู้จักมากสำหรับแบรนด์นี้ค่ะลูกค้าจ๋าน่ากระทัดรัดมากอ่ะ
อ่ะ ใช่ค่ะ น่ารักเนาะ
โอ้ยแบบว่า
อันนี้คือแบบสะพายน่ารักน่ารักได้เลยนะคะ
อันนี้เขาเรียกว่ากระเป๋าของกระเป๋า กระเป๋าน้ำค่ะกระเป๋าของกระเป๋าคือ <laughs> กระเป๋ากระเป๋าค่ะน้ำค่ะอุ้ยน่ารัก
กระเป๋าแล้วใส่กระเป๋าอีกทีหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะสามารถแบบว่าเอาใบเล็กยัดเข้ามาข้างในอีกนะลูกค้าจ๋าสามารถใช้งานได้แต่ว่าใบนี้ใหม่มากลูกค้าจ๋าขออนุญาตประมาณการนะถ้าใบใหญ่ๆแบบนี้สไตล์แบบนี้เยอะๆต้นทุนอาจจะเพิ่มถ้าใบเล็กๆแบบนี้เยอะๆลูกค้าจ๋าต้นทุนอาจจะลดทางนี้ทางนั้นเราขออนุญาตประมาณการให้เน้นที่น้ำหนักแล้วก็ให้คิดเป็นกิโลนะลูกค้าจ๋าโลละ400นะคะ
ใช่ค่ะอันนี้สาย backpack ค่ะลูกค้าจ๋าสายเดินป่าสายเที่ยวคนเดียวนะคะลูกค้าเอาหรือไปเป็นกลุ่มก็ได้ค่ะลูกค้าจ๋าได้หมดเหมือนกันนะคะสายแบบว่า
ได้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 
camping ได้หมดนะคะลูกค้าจ๋ามี safe ตรงนี้ด้วยนะคะดีมากเลย
ใช่ค่ะขอใบใหญ่บ้างใบเล็กเรามาแล้ว
ค่ะ อ่ะ
ค้างคืน3วัน2ชั่วโมง 5นาที
อ่ะ
มาค่ะ ไปกันเดี๋ยวบอก
เอาไป ไปได้ไปได้แต่ว่าเอาไปเยอะเกิน
ไปได้ไปได้ เอาไปเยอะเกินลูกค้าจ๋าเราจะออกไปแบบอุ้ยน้ำบางครั้งเราไปฟิตเนสได้
อ่ะได้
ฟิตเนสได้แล้วยิ่งเป็นแบรนด์นะลูกค้าจ๋าแล้วเป็นแบรนด์แล้วด้วยลูกค้าจ๋าเป็นที่นิยมมากสำหรับคนไทยของเราเป็นแบรนด์ที่รู้จักของไนกี้แล้วก็ของอะไรนะคะเป็นคิปลิงแล้วก็ของอะไรอีกคะที่เราเจอ Adidas
ค่ะ Adidas Puma
แบรนด์บ้านเรา
Reebok
ใช่ค่ะอันนี้แบบว่าออกต่างจังหวัดได้เที่ยว
ได้เลย
แบบว่าต่างประเทศได้เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะอันนี้เป็นของ Nike ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นของ Nike นะคะ ตัวนี้นะคะ คือสวยอ่ะมีเซฟหลังเหมือนเดิมค่ะลูกค้าจ๋านุ่มนิ่มมากนะคะลูกค้าจ๋าข้างหลังนะคะน่ารักมากเป็นใบสีน้ำตาลค่ะโทนมินิมอลนะคะลูกค้าจ๋าน่ารัก
ได้ค่ะ
คือหลายชั้นนะ1ชั้น2ชั้น3ชั้น4ชั้นค่ะลูกค้าจ๋าใส่ได้จุใจมากนะคะ
เยอะๆนะ เยอะๆนะขอแบบว่าพี่ออกต่างจังหวัดเลยแล้วกันค่ะน้ำค่ะ
เยอะเลย อ่ะ
อันนี้เป็นรีบอกค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับการเดินทางนะลูกค้าจ๋าจะกี่วันกี่คืนแล้วแต่คือใส่เป็นตัวเดิมๆก็ได้นะเอาไปแค่ 2ชุดก็พอ
ใช่ค่ะ ไปด้วยค่ะพี่แอ๋ว
ไปได้ไม่
หนูไปด้วย
ให้ไปค่ะไปใครไปมันแล้วกัน
หนูไปด้วย หนูไปด้วย
สไตล์แบบนี้นะลูกค้าจ๋าอุ้ยได้นะ
ไปคู่กัน ไปคู่กันไปด้วยกัน
แบบว่า 2 วัน 3 คืนได้
อ่ะได้
ไปเป็นปีก็ได้ลูกค้าจ๋า
อันนี้น่าจะบอกไว้5วันนะ
โอ้ยได้
ใหญ่กว่า
ไม่ต้องใส่อะไรไปก็ได้นะลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์แท้ไม่แท้ไม่ได้การันตีขึ้นอยู่กับลูกค้าดูเป็นเรื่องขนาดไซส์ขออนุญาตประมาณการเหมือนที่แจ้งค่ะลูกค้าจ๋าแต่เรารู้ชัวร์ๆถุงนี้ในราคา
ไป
6,644 บาทค่ะ
ใช่ค่ะลูกค้าจะพี่แอลสำหรับไปเป็นเดือนมาแล้ว
อุ้ยได้ค่ะ
ไปเป็นเดือนหรือไปต่างประเทศค่ะลูกค้าจ๋าใบนี้นะคะใหญ่ๆจุใจเลยค่ะลูกค้าจ๋าสำหรับคุณผู้ชายก็ได้นะแมนๆนิดนึงนะคะลูกค้าจ๋า
ค่ะ อุ้ยแต่ว่าเท่นะ
เท่นะหรือที่จริงไม่จำเป็นต้องเป็นกระเป๋าเดินทางนะหนูเห็นคุณผู้ชายสะพายเป็นกระเป๋าแบบว่าไปออฟฟิศเน็ตนะคะลูกค้าจ๋าไปออกกำลังกายนะใส่เสื้อผ้าใส่รองเท้าใส่ขวดน้ำนะคะได้เหมือนกันนะคะ
เท่นะ ชอบเนาะ ได้นะ ใช่ค่ะอันนี้เป็นใบนี้เป็นของ Adidas จ้าลูกค้าจ๋าเป็น Adidas เหมือนเนื้อของเขาเป็นคล้ายๆกับเนื้อยีนค่ะน้ำค่ะ
อ่ะ
แต่งดีไซน์นิดหนึ่ง
เอาสียีนสวย
สียีนลูกค้าจ๋าแต่ว่าอาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายเปื้อนดำชำรุดลอกค่ะลูกค้าจ๋า10แตก10เสียหายอาจเจอบ้าง 5-15% ตามเกณฑ์ของทางบริษัทบัคนะคะมีบ้างค่ะลูกค้าจ๋าที่ต้องซ่อมแซมนะคะ
ใช่ค่ะ เป็นถุงผ้าเล็กๆแบบนี้ก็มีมานะคะ
น้ำมาแล้วมาแล้
อะไรคะ
วไป10 ปีกับอีก12 เดือนอันเดียวกันไหม
อ่ะ
เป็น13 ปี <laughs> อันเดียวกันไหมน้ำจ่าอย่างเดียวนะไม่ฟังพี่เลยนี่น้ำมันนี่เป็นของสไตล์แบบนี้
อะไรคะ
ไพ่ข้างขางหรือไพ่ข้างหลัง อ๋อไพ่ข้างหรือไพ่หลัง
ไพ่ข้าง
ใช่ไหม
หือไหมอ๋อเป็นถุงก๊อฟไหม
อ่ะอันนี้เป็นของ Adidas ขอเป็นใบใหญ่ๆค่ะน้ำค่ะอันนี้ของ
ค่ะ
Adidas นะคะ
น่ารักมากนะคะแต่อันนี้ใบเล็กๆน่ารักอันนี้เป็น
อันนี้อาจจะมีเป็นถุงคล้ายๆกับถุงใส่รองเท้าทำมาบ้าง
อันนี้คาดอกไหมพี่แอ๋ว
คาดอกค่ะ
นี่คาดอกนะคะ
โอ้พอดีเป๊ะ
พอดีเป๊ะ
<laughs> พอดีเปี๊ยะ
พอดีเป๊ะนะคะ
ไม่ใช่พอดีเป๊ะนะพอดีเปี๊ยะนะ
ใช่อันนี้เป็นคาดอกนะคะ
โอ้โหบางใบนะสามารถเอาไปอัพทำราคาได้เลยตกต้นทุนต่อใบค่ะลูกค้าจาก222 บาทบางใบขาย 400-500 ยังได้
ใช่ค่ะ
นะลูกค้าจ๋าอันนี้แจ้งสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากขายไม่เหมือนคนอื่นแล้วอยากได้เป็นแบบว่าแบรนด์ล้วนนะคะวันนี้เรามีโอกาสมารีวิวให้ลูกค้าดูนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าท่านไหนที่อยากเริ่มต้นธุรกิจใหม่
ค่ะ
อยากขายไม่เหมือนคนอื่นไม่ซ้ำแบบไม่จำเจค่ะลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่เราแนะนำนะคะ
ใช่ค่ะลูกค้าจ๋า
ช่องทางออนไลน์มาแรงนะ
มาแรง
มาแรงมาแรงอุ้ยน้ำขาดิดาสอุ้ยเท่อะใบเนี้ย
อะไรคะ เอาสวย
สวยเลยอะ
เลิศเลยอ่ะอันนี้เป็นเดินทางแต่เป็นหนังค่ะพี่เอ๋จ๋า
ได้เลยอะ โอ้เป็นหนังแก้วไหมคะ
เป็นหนังโอ้แต่สวยนะ
แก้วไหมคะ
แก้วค่ะพี่เอ๋จ๋า
เกือบแก้วนะ
สวยเลยนะคะ
มีเกือบแก้วด้วยนะ อ่ะเป็นใบเล็กๆสะพายข้างสไตล์แบบนี้ก็มี
ของ The North Face ค่ะลูกค้าจ๋าใบสุดท้ายนะเป็นใบใหญ่นิดนึงนะของ
จ้า
The North Face นะค่ะ
ใช ค่ะอันนี้เราแบบว่าเรื่องรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้ลูกค้าไปดูอีกรอบนะคะทวนรายการค่ะลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นกระเป๋าเน้นแบรนด์นะลูกค้าจ๋าเป็นงานยุโรปรถ SP นะคะเป็นสินค้าของทางบริษัทบัคราคา 6,644 บาทนะคะน้ำหนัก 16.61 กิโลคิดเป็นโลนะคะโลละ 400 บาทจำนวนใบขออนุญาตประมาณการนะลูกค้าจ๋า 25-30 ใบตกต้นทุนต่อใบ 220 บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะสามารถติดต่อเราได้หลายช่องทางเลยค่ะจะเป็นทาง LINE Facebook นะคะเว็บไซต์ IG หรือจะเป็นเบอร์โทรหรือจะเข้ามาดูสินค้าที่บริษัทได้นะคะบริษัทเปิดทุกวันค่ะแต่9โมงเช้าถึง5โมงเย็นค่ะฝากติดตามหนึ่งช่องทางคือช่องทาง YouTube ค่ะสำหรับหมวดนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ